เจ็ดหนักกัน
แล้วก็มีเหรียญเท้ากบิลพรหมฝาบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คนนั้นก็บอกว่าเขาภาวนาคาถาหนึ่งไม้
นะครับจำนวนการสร้าง
เอง นั่งนาพอภาวนาก็ปรากฏว่าไม้ก็เกิดออกจริงๆพอไม้เกิดออกจึงได้เห็นว่าใครมารับใช้
แปดหมื่นสี่พันเหรียญนะครับบูชาหนึ่งร้อยนะครับ เลี่ยมแล้วก็สองร้อยนะครับ บูชาหนึ่งร้อยนะครับ
เมื่อเห็นว่าเป็นใครก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อจงเรียกว่า
ปลาตะเพียน สร้างปี หกสามนะครับ
โอ้ขึ้นมาเถอะพ่อมารับแล้ว
เลี่ยมสามร้อย
เสร็จแล้วบุษบกก็ลอยขึ้น
แบบไม่เลี่ยมสามร้อยนะครับแบบ
พอมาถึงบ้าน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่วัดหน้าต่างนอกนะครับ
วัดพระรังสรรค์วัด
เป็นวัดของหลวงพ่อจงหลวงพ่อแมนนะครับ
พระอริยทัตเถระ
วันนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ ก็จะพาไปกราบ
มะม่วงอำเภอสามโคก
รูปเหมือนหลวงพ่อจงนะครับ และก็ จะพาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกนะครับ และก็วัตถุมงคลของ หลวงพ่อแมนนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับเพื่อนๆสำหรับวัดหน้าต่างนอกนี้ผมก็เคยพาเพื่อนๆมาบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีวัตถุมงคลใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะมีวัตถุมงคลใหม่ๆแบบไหนบ้างนะครับ
มาตั้งแต่นั่งสมาธิได้ครั้งละสามวันเจ็ดวัน สิบห้าวันก็มีหลาย บางรูปขนาดไปธุดงค์อยู่ในป่าในเขามาหลายสิบปี มีภูมิรู้ภูมิธรรมมากจึงต้องมากราบ
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อจงก่อนนะครับ
ท่านยังได้รับเกียรติจากประเทศพม่า ให้เดินทางไปสังคายนาพระไตรปิฎกที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่า ซึ่งถ้าข้อมูลไม่ผิดน่าจะเป็นพระสงฆ์ไทยรูปเดียวที่ประเทศพม่าเดินไปร่วม หลวงพ่อแม้นได้อยู่ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานและความรู้ต่างๆกับครูบาอาจารย์เป็นเวลาหนึ่งพรรษา พอออกพรรษาก็จำต้องลาสิกขาออกมาช่วยทางบ้านประกอบอาชีพเพื่อแบ่งเบาภาระโยม
นี่ก็เป็น รูปหล่อ หลวงพ่อจงนะครับ
ซึ่งในตอนนั้นมี
ส่วนหุ่นขี้ผึ้งก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะ กราบขอพรหลวงพ่อจงตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะพาชมวัตถุมงคลนะครับ
เฉพาะคนที่ทำไม่ดี ตาเกียมีความถูกชะตาหลวงพ่อแม้นอย่างมากในสมัยนั้น มักจะมานอนค้างที่บ้านหลวงพ่อแม้นแล้วก็สอนวิชาให้ท่านหลายวิชารวมทั้งวิชาหมอดู
นี่ก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อจงนะครับ
แล้วก็บอกว่าที่ท่านมีความรู้ประมาณได้ขนาดนั้นเพราะว่าท่านได้เรียนวิชา
ก็จะมีคาถากันภัยหลวงพ่อจง
แล้วก็บอกให้หลวงพ่อแม้นไปเรียนให้ได้หลวงพ่อแม้นได้ฟังเรื่องราวที่ตาเกียเล่าถึงอาจารย์หนึ่งจากทุกวันก็ทนไม่ไหว รวบรวมเงินนั่งรถไฟไปที่จังหวัดลพบุรีที่ตำบลโคกบันได
เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลนะครับ
ไป ไกลๆ ก็มีคนยื่นดอกไม้ให้ท่านบอกว่าของท่านเคยทำบุญไว้ โยมนั้นสง่าก็บอกว่าไม่เคยทำบุญด้วยดอกไม้ คนที่ยื่นให้บอกว่าตอนแกอายุ ห้าขวบเคยขอเงินที่บ้านไปซื้อดอกไม้ถวายวัดครั้งหนึ่งจำไม่ได้เหรอ โยมนั้นสง่าก็รับดอกไม้แล้วเดินขึ้นบันไดแล้วก็ไปเดินจงกรม
ท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพเนื้อทองเหลืองนะครับสร้างปี
โดยภาวนาคาถาที่หลวงพ่อจงให้
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สร้างสามร้อยองค์นะครับบูชาสองพันนะครับ
เมื่อเดินเสร็จคนที่นำทางก็บอกให้นอนลงบนแผ่นไม้
ไก่ไก่ไก่ย่างวิเชียร
แล้วก็บอกให้มอง
แล้วก็เสียน
แล้วถามว่าอ่านว่าอะไร
เศียรพระพรหมท้าวกบิลพรหมขนาดเจ็ดนิ้วเนื้อทองเหลืองนะครับ
ด้านบนนั้นเป็นตัวหนังสือสีดำ หลวงพ่อจงได้ตอบไปว่าอ่านมา
สร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คนเด็กตอบไปว่าอ่านไม่ออกท่านก็ก้มหน้าและภาวนาต่อ
จำนวนการสร้าง หนึ่งพันสามร้อยองค์นะครับบูชาพันห้าร้อย นะครับ
สักพักหนึ่ง คนเดิมนั่นแหละก็มาบอกว่าให้เงยหน้าแล้วอ่านอีกที
แล้วก็มีรูปหล่อ หลวงพ่อแม้นขนาดหน้าตักสามนิ้วเนื้อทองเหลืองนะครับสร้างปี
โยมสง่าก็เงยหน้าแล้ว คราวนี้เป็นตัวหนังสือสีแดง
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ท่านก็ตอบ
นะครับห้าร้อย องค์นะครับ บูชา สามพัน
ตอบว่าท่านไว้แล้วก็ก้มหน้าภาวนาต่อไป
นะครับ แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อแม้นขนาดหน้าตักห้านิ้วเนื้อทองเหลืองปี
ครั้งสุดท้ายคนเดิมมาบอกว่าไหนลองดูอีกทีสิคราวนี้จะอ่านออกไหมโยมสง่าก็เงยหน้าแล้วมองคราวนี้เป็นตัวหนังสือสีทอง
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ จำนวนการสร้าง สองร้อยยี่สิบเจ็ดองค์บูชาห้าพันนะครับ
ท่านจึงอ่านเพราะว่าหลวงพ่อจงท่านบอกไว้ก่อนนี้ว่า
ก็มี รูปหล่อหลวงพ่อแม้นขนาดหน้าตักเก้านิ้ว
ตัวหนังสือเป็นสีทองแล้วค่อยอ่าน
เนื้อทองเหลืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
พอท่านอ่านจบคนคนนั้นก็บอกว่าอ่านได้แล้วกลับบ้านได้
จำนวนการสร้างก็หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ องค์บูชาหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
โยมสง่าก็บอกจะกลับได้ยังไงล่ะไม่มีคนมารับ
อันนี้กุมารปิ่นเพชรนะครับเนื้อทองเหลืองปีสร้างสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พอพูดจบ ก็มีบุษบกลอยมารับท่าน ในบุษบกมีพระจะบวชที่นั่นในนั้นคือหนึ่งหลวงพ่อวัดน้อย
จำนวนสร้างห้าร้อยตนนะครับบูชาพันห้าร้อยนะครับ
สองหลวงพ่อขาววัดเสาเจ็ดหนักกัน
แล้วก็มีเหรียญท้าวกบิลพรหมฝาบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คนนั้นก็บอกว่าก็ภาวนาคาถาหนึ่งม่านเปิดเอง
นะครับจำนวนการสร้าง
นางสง่าพอภาวนาก็ปรากฏว่าม่านก็เปิดออกจริงๆพอม่านเปิดออกได้เห็นว่าใครมารับท่าน
แปดหมื่นสี่พันเหรียญนะครับบูชาหนึ่งร้อย นะครับ เลี่ยมแล้วก็สองร้อย นะครับ บูชาหนึ่งร้อย นะครับ
เมื่อเห็นว่าเป็นใครก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อจงเรียกว่า
ปลาตะเพียน สร้างปี หกสาม นะครับ
โอ้ขึ้นมาเถอะพ่อมารับแล้ว
เลี่ยมสามร้อย
เสร็จแล้วบุษบกก็ลอยขึ้น
แบบไม่เลี่ยมสามร้อย
พอมาถึงบ้านท่านหลวงพ่อจงก็เวียนวิญญาณโยมสง่าเข้าร่างที่นอนอยู่ซึ่งตอนที่เวียนวิญญาณเข้าร่างนั้นความแรงทำให้ปากโยมสง่าถึงกับเอียงไปข้างหลัง
นะครับ แบบเลี่ยมสี่ร้อย นะครับ มันก็จะมีเหรียญอายุวัฒนะเจ็ดรอบ แปดสี่ปี ปีแปดสี่นะครับ
พอโยมสง่าวิญญาณกลับเข้าร่างก็นำคาถานี้มาส่งท้ายช่วยเหลือคนปีกว่าก็เลิก
เนื้อฝาบาท ปีสร้างก็สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จำนวนสร้างหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับบูชาสองร้อย
ย้อนมาถึงตอนที่หลวงพ่อแม้นพาโยมแม่ไปรักษา
เลี่ยมก็สามร้อยนะครับ
โยมสง่าก็ทำน้ำมนต์อาบให้โยมแม่ เสร็จแล้วท่านก็บอกกับหลวงพ่อแม้นว่าต่อไปนี้ไม่ต้องพาแม่มารักษาที่นี่แล้ว
นี่เหรียญอายุวัฒนะเจ็ดรอบ
เอาคาถานี้ไปแล้วก็ทำเองเลย
แปดสิบสี่ ปีนะครับเนื้อทองแดงสร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เสร็จแล้วโยมสง่าก็สอนวิชาและเคล็ดลับให้กับหลวงพ่อแม้น
นะครับ
และท่านบอกกับหลวงพ่อแม้นอีกว่ารีบไปหาหลวงพ่อจงท่านได้แล้วนะ
สองร้อยนะครับ แล้วก็มีล็อกเก็ตฉากแดงนะครับสองร้อย
ท่านให้มาบอกว่าจะจับร่างแล้วนะ
นะครับ
ซึ่งคาถานี้โยมสง่าไม่ได้ถ่ายทอดให้ใครอีกเลยจวบจนสิ้น อายุไข หลังจากนั้นหลวงพ่อแม้นก็พาแม่กลับมาบ้านแล้วก็ทำน้ำมนต์อาบให้สองวัน
เหรียญท้าวเวสสุวรรณแบบเลเซอร์นะครับ
ก็ปรากฏว่าโยมแม่ท่านหายจากอาการป่วย
สามร้อยนะ แล้วก็มีเศียรท้าวกบิลพรหม
ข่าวคราวก็เลยดังไปทั่วทั้งสองฝั่งคลอง
สี่ร้อยนะครับ
หลังจากนั้นก็มีคนมาหาหลวงพ่อมีชาวบ้านจากอยุธยาบ้านหน้าไม้วัดหน้าต่างนอกมาเรียไรข้าวสารแล้วก็ปัจจัยไปทำบุญโดยได้มอบวัตถุมงคลให้เป็นที่ระลึกก็คือรูปถ่ายกันโจรกันไฟ
นี่เป็นหัวเลสท้าวเวสสุวรรณเนื้อเงินลงยาสร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สองพันนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ นี่สี่พันครับ นี่สี่พัน
ในรูปนั้นมีรูปพระสงฆ์รูปหนึ่งเขียนว่า
สติกเกอร์นี้หนึ่ง ร้อยนะครับ
หลวงพ่อจง
อ๋อแบบธรรมดาหนึ่งร้อย
ท่านก็เลยนำรูปนั้นมาติดที่ฝาบ้านนำดอกไม้พวงมาลัยมาสักการะบูชาชาวบ้านใกล้เคียงที่เห็น
แบบสามเอ็มบูชาสองร้อยห้าสิบ ท้าวเวสสุวรรณนี้สามร้อยครับ
มาที่บ้านก็เห็นรูปนี้ก็อธิษฐานขอพรขอหวยก็สำเร็จกัน
เป็นเนื้อผง
ปรากฏว่าหลังจากนั้นชาวบ้านข้างเคียงก็นำพวงมาลัยบาทหลวงหมูเป็ดไก่มาแก้บน
แล้วก็มีตะกรุดนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อแมนนะครับ สามร้อยนะครับเลี่ยมสี่ร้อยนะครับ
รูปถ่ายของหลวงพ่อจงกันเยอะมากทำให้ที่บ้านของพ่อแม่คึกคักกลายเป็นสถานพระสงฆ์เลยก็ว่าได้
แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณเนื้อฝาบาทสี่ร้อยนะครับ
ด้วยเหตุที่หลวงพ่อแม้ในสมัยนั้นยังเป็นฆราวาสก็เลยตั้งใจอยากจะเดินทางมากราบหลวงพ่อจงตัวจริง
ปีสองห้าหก สองนะครับ ก็มี หลวงพ่อจง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับสี่ร้อยนะครับ
องค์จริงๆเพราะคิดว่าขนาดรูปถ่ายผ้ายันต์ยังเข้มขลังขนาดนี้องค์จริงต้องมีความศักดิ์สิทธิ์แน่ๆท่านก็เลยไปบอกน้องชายให้ชักชวนกันไปกราบหลวงพ่อจง
ท้าวกูเวโรนะครับ ร้อยห้าสิบเลี่ยมก็สองร้อยห้าสิบครับ
ด้วยการพายเรือมาที่วัดแต่ก่อนจะไปหาหลวงพ่อจง
มีท้าวเวสสุวรรณ
หลวงพ่อแม้ก็คิดว่าเราคงจะไม่ไปจะเจอท่านจะเจอเพราะสมัยนั้นหลวงพ่อจงนั้นมี
สร้างสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสองร้อยนะครับ เลี่ยมก็สามร้อยนะครับ
ดังมากมีกิจนิมนต์เยอะ สมัยก่อนหลวงพ่อจงไปนิมนต์ออกจากวัดครั้งจะมาค้างวัดสองสัปดาห์ครั้งยังดี
นี่ก็สี่ร้อยนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ
เดินทางหาหลวงพ่อจงกันเลยทีเดียวเพราะว่ามีคนนิมนต์หลวงพ่อจงไปบ่อยครั้งนะ
มีสี่ร้อยมีสามร้อยนะครับ สี่ร้อยคือเลี่ยมแล้วนะครับ
เรียกว่าออกจากวัดไปทีก็ครึ่งเดือนกว่าเดือนกันเลย
นี่ก็เป็นวัตถุมงคลของ
หลวงพ่อแม่ท่านก็เลยจุดธูปอธิษฐานขอกราบหลวงพ่อจงว่า
ทางวัดนะเพื่อน
วันนั้นวันนี้ผมจะเดินทางไปกราบฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อขอให้ได้เจอหลวงพ่อด้วยนะจะจะขอความตัวจริง
ๆก็จะมี รูปด้วยนะครับรูป พร้อมกรอบนะครับ หนึ่งพันนะครับเป็นรูปหลวงพ่อจงนะครับนี่สวยนะครับ
เมื่อถึงวันเดินทางท่านก็พายเรือไปกับน้องชายท่าน
รูปหลวงพ่อจงหลวงพ่อแมนนะครับ
พายไปถึงวัดก็ช่วงบ่ายแก่ๆ
ราคาก็
ก็เรือไว้หน้าวัดแล้วก็เดินขึ้นมาบนวัดระหว่างทางก็เจอเด็กวิ่งเล่นอยู่
บูชาหนึ่งพันนะครับ
ท่านก็ถามว่า
พร้อมกรอบ
พระจงอยู่ที่ไหนลูก เด็กคนนั้นก็ตอบว่าหลวงพ่อไม่อยู่ครับไปกิจนิมนต์กรุงเทพครับ
ตรงนี้ก็จะมีประวัติของหลวงพ่อจงนะครับ แล้วก็มีรูปท่านรูปหล่อท่านอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับ ก็จะมีเหรียญรุ่นต่างๆที่เคยสร้างนะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆ กราบขอพรหลวงพ่อจงแล้วนะครับ แล้วก็พาชมวัตถุมงคลตอนนี้ก็จะพาขึ้น กุฏิเก่าของหลวงพ่อจงนะครับ
อ่ะไปกินข้าวไหม เป็นไง
นี่ก็จะเป็นตุ๊กตาที่หลวงพ่อจงใช้ พิจารณาธรรมนะครับ นี้เป็นของใช้บางส่วนของหลวงพ่อจงนะครับ ตุ๊กตาที่หลวงพ่อจงใช้พิจารณาธรรม
เดี๋ยวเราไปกินอะไรวะ ไม่พูดถึง พูดถึงวัดเก่าทางนู้นไงโบแมนโบจีน
แล้วลงพอเพิ่มอ่ะอยู่ไกลปะ
พอเพิ่มอยู่เนี่ยถัดจากนี้ทางที่เรากลับบ้าน
ยังไม่เคยไปวัดเลย
นี่ก็เป็นรูปหล่อองค์ใหญ่ของหลวงพ่อจงนะครับ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ บริเวณรอบๆวัดก็จะเป็นทุ่งนานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ